ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมรายงานพิเศษการเลี้ยงหนูพุกใหญ่ ธุรกิจใหม่ที่น่าสนใจ สร้างรายได้กำไรงามค่ะ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องเตชินเป็นอีกหนึ่งฟาร์มเลี้ยงหนูพุกที่ถือว่ากำลังไปได้ดีและมียอดการสั่งซื้อหนูเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งหนูเนื้อและหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทำให้ไม่สามารถผลิตหนูได้ทันจนต้องมีการขยายบ่อเลี้ยงเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าโดยเจ้าของฟาร์มบอกว่าตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ลาออกจากงานประจำและหันมาเลี้ยงหนูถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีที่สำคัญลงทุนน้อยคืนทุนเร็วนางวิลาวันยอดรักอายุสามสิบสองปีเจ้าของฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องเตชินในพื้นที่บ้านแก้งตำบลแก้งอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเล่าว่าก่อนหน้านี้ตนเองและสามีทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศในตัวเมืองอุบลราชธานีโดยช่วงที่ทำงานก็มีแนวคิดอยากกลับมาอยู่บ้านของตนเองระหว่างนั้นได้ไปทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์และเกิดหิวข้าวจึงแวะซื้อกับข้าวข้างทางบังเอิญมองเห็นหนูอบโอ่งจึงลองซื้อมารับประทานพบว่ารสชาติอร่อยทำให้มีแนวคิดอยากลองเลี้ยงเพื่อจำหน่ายหลังจากนั้นได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูพุกพร้อมทั้งซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนูพุกมาเลี้ยงจำนวนสี่บ่อในแต่ละบ่อจะมีหนูสามตัวเป็นหนูพ่อพันธุ์หนึ่งตัวและหนูแม่พันธุ์สองตัวทดลองเลี้ยงอยู่สามเดือนพบว่าการเลี้ยงหนูพุกนั้นไม่ยากอย่างที่คิดและหนูออกลูกครั้งละหลายตัวคือครั้งละ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ตัวตลอดจนมีลูกค้ามาซื้อหนูอย่างต่อเนื่องถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจึงเริ่มขยายบ่อเลี้ยงพร้อมทั้งมีการต่อเติมโรงเรือนที่ได้มาตรฐานก่อนจะสมัครเป็นลูกฟาร์มของฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิฟาร์มที่มีลูกฟาร์มทั่วประเทศมากกว่าห้าสิบฟาร์มมีนายไพเนียมกลิ่นเป็นเจ้าของฟาร์ม นางวิลาวันบอกว่าปัจจุบันที่ฟาร์มของตนเองเลี้ยงหนูทั้งหมด สี่สิบแปด บ่อและกำลังจะขยายบ่อเลี้ยงอีกประมาณกว่า ห้าสิบ บ่อรวมประมาณ หนึ่งร้อย บ่อ
ก็คืออยากกลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่มาดูแลลูกนะคะ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ทีนี้ก็คิดหาว่าจะทำอะไร ทีนี้วันนั้นไปธุระที่สุรินทร์พอดีหิวข้าว แล้วไปเจอหนูอบโอ่งทีนี้ก็แวะเข้าไปซื้อไปกินแล้วก็มันรสชาติดี แล้วก็เห็นฟาร์มที่เขาเลี้ยงที่ที่เลี้ยงที่นั่นนะคะ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปติดต่อเขา แล้วก็ไปขอซื้อเขามาสี่ชุด มาทดลองเลี้ยง ทดลองเลี้ยงประมาณสามเดือน มันเห็นผลมันเลี้ยงง่าย แล้วก็คลอดลูกก็ลูกดกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงค่ะ จากสี่บ่อก็ที่เห็นนี่นะคะ ประมาณหกสิบกว่าบ่อเจ็ดสิบกว่าบ่อเนี่ยค่ะ อันนี้ทางฟาร์มจะมีทั้งหนูเนื้อ และก็หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ หนูเนื้อนี่หนูจะขายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบขึ้นอยู่กับ ตอนนั้นนะคะว่าราคามันดีหรือไม่ดีค่ะ แล้วก็ส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยค่ะ หนูจะขายเป็นแบบว่าเป็นคู่และเป็นชุด ถ้าเป็นถ้าเป็นตัว ถ้าเป็นตัวหนูจะขายตัวละสี่ร้อยถ้าเป็นคู่ หนูก็จะผู้หนึ่งเมียหนึ่งก็คู่ละแปดร้อยถ้าเป็นชุด ผู้หนึ่งเมียสองก็จะเป็นชุดละหนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
ด้านนายวีรยุทธ์ศรีคำอายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของฟาร์มหนูพุกใหญ่น้องเตชินกล่าวว่า ตนเองและภรรยาได้ลาออกจากงานประจำ และหันมาเลี้ยงหนูพุกใหญ่ได้ประมาณ เจ็ด เดือนแล้ว โดยใช้เงินทุนทำโรงเรือน และซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเลี้ยงไม่มากนัก ที่สำคัญใช้เวลาเลี้ยงประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก็สามารถขายหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว ขณะนี้หนูที่เลี้ยงไว้ไม่พอต่อความต้องการของลูกค้า จนต้องขยายบ่อเลี้ยงให้มากขึ้นส่วนราคาซื้อขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ที่ตัวละ สี่ร้อย บาท แต่หากเป็นหนูเนื้อจะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
อ๋อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ พ่อพันธุ์อยู่ที่ประมาณสี่เดือน แม่พันธุ์อยู่ที่ประมาณสามเดือนครับตอนนี้
แล้วขายยังไงคะ
ไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราขายตัวละสี่ร้อย แต่ถ้าหนูเนื้อนี่เราขายเป็นกิโล กิโลละ ร้อยแปดสิบ ถึงสองร้อยห้าสิบนี่ครับ แล้วแต่ช่วง ดูแลฟาร์ม เวลาเราให้อาหาร ให้อาหารตอนตอนตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าอย่างนี้เราก็มาดูถ้าอาหารยังไม่หมดเราก็ไม่ให้อย่างนี้ เพราะว่าถ้าให้เขาเยอะเขาจะเล่น เล่นอาหารนะครับ แล้วเวลาทำความสะอาดบ่ออย่างนี้ <coughs> อาทิตย์หนึ่ง ทำความสะอาดอยู่ ประมาณสองครั้งอย่างนี้ครับ ครับ
ทั้งนี้ในช่วงแรกตนเองก็ไม่มั่นใจว่าจะขายได้ตลอด แต่เมื่อเลี้ยงไปได้ระยะหนึ่ง ประกอบกับมีแม่ฟาร์มช่วยเรื่องการตลาด และช่วยแนะนำเรื่องการเลี้ยง ทำให้มียอดสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนหนูไม่เพียงพอ ถือเป็นธุรกิจใหม่ที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี